หรือก็คือจอห์นอาจจะเป็นเพื่อนพ่อเราแล้วก็ ตัวเรก็คือเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับเรานะครับนะที่อาจจะเคยรู้จักกันมาก่อน แล้วทำไมไม่ใช้เมลหรืออาจจะเป็นเพราะว่ากฎของสำนักงานนะครับนะ เปิดได้แล้วครับ ว่าไงจอห์นเราโผล่มาทางนี้เราเก่งไหมล่ะดูเหมือนว่าอันนี้น่าจะเป็น SCP อะไรสักอย่างนะครับนะ อ๋อเป็นแคปซูลที่เราเอาไว้ใส่ใช่ไหม เป็นแคปซูลเปล่านะครับนะ อ๋อก็คือสามารถเลือกว่าจะวางก็ได้หรือจะเก็บมาก็ได้3ครับผม
All right. We've got ingredients to make
อ๋อแค่เขียนไปเลยครับแล้วเอาของไปวางไว้ดีล่ะ
ready. Talk to the bathtub.
ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างไหลออกมาแล้วนะครับนะ นี่ไงครับมาแล้วครับอ๋อโอเคกูโง่เองกูแค่วางแล้วใส่อย่าเพิ่งไปหยิบมาแล้วกูเทกลับไปทำไมวะเอาใหม่ครับอันนี้คือปลาทองที่ถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้วลืมนะครับนะ ใครที่แบบว่าต้องการจะลืมใครสักคนเนี่ยคงต้องใช้ปลาทองตัวนี้ช่วยนะครับนะต้องใช้การ์ดเลเวล5อยู่ดีนะครับนะ
The bucket that I can't get to.
ฉันได้ของพร้อมที่จะเข้าไปคุยกับ 354 แล้วแต่สิ่งที่ฉันยังขาดอยู่คือการ์ดเลเวล5น่ะ
Locked off behind level 5 clearance.
Aren't you buddies with that security guard?
ถ้าอยากได้การ์ดแล้วเรา ก็
He's got level 5 clearance.
เลเวล5อย่างนั้นหรอกเหรอ เนี่ย
Control too, so
ดูท่าทาง
you should try asking him one of the dogs.
เนี่ยลองถามเพื่อนเธอดูไหมเพื่อนเธอน่าจะแบบว่า มี
Well, if there ever was
ทางช่วยเหลือได้อยู่มั้งนะ
Well, my luck.
โอเคจะลองดูแล้วกันเอาเป็นว่าคุณลองคุยกับจอห์นดูซิว่าเขาจะช่วยคุณได้ยังไงบ้าง
I need to talk.
เฮ้ยขอคุยหน่อยสิ
Sure.
ว่ามาสิ
What can I...
จอห์นเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม <laughs> ถามแบบนี้นี่จอห์นแบบ <laughs> คิดเกินเลย <laughs> ไม่เกี่ยว นายสบายดีไหมนะครับนะช่วงนี้สบาย
John?
You hooking to transfer into HR?
ดีไหม มันก็งานทั่วไป อะไร
What gives, Annie?
เข้าเรื่องเหอะแอนนี่ต้องการอะไร
Just an honest question.
ถ้าจะ ให้พูดกันตามตรงแล้วก็
You're always looking out for others.
คือฉันอยากให้ นายช่วยนะ
Someone ought to look after you from time to time.
คือไม่รู้จะเป็นการ พูดคุยขอได้หรือเปล่า
Well, I'd like to think around here for you to not try and cajole the shit out of me.
เอาเป็นว่าผมต้อง คอยตรวจการ อยู่นะผมเองก็ต้องมี เครดิตน่าเชื่อถือด้วยสิเอาเป็นว่า whatever อะ
So why don't you and I just cut her? Hmm? What do you need?
แล้วต้องการ อะไร
I need to break into the site coordinator's office.
คือฉันต้องการ จะเอาเข้าไปก็คือเราต้องการการเลเวล5เพื่อเข้าไปใน354นะครับนะโดยที่เนียนๆแต่ดูเหมือนว่าจอห์นจะไม่รู้เรื่องนะครับตอนแรกผมนึกว่าเขาร่วมมือกันนะครับนะเอาล่ะ
And why is that?
ก็น่าจะดีไม่ใช่หรือไงกันล่ะ ทำให้ไม่ได้หน่อยเหรอคือเราเป็นเพื่อนกันต้องมีเหตุผลที่ต้องถามไม่ใช่หรือไงกันล่ะทำไมต้องถามเหรอภาษาญี่ปุ่นก็แปลดีนะครับนะส่วนด้านล่างก็บอกว่า เอาจริงๆขอโทษทีนะคือฉันมีเหตุผลแต่ฉันบอกไม่ได้อะ ไอ้ข้างบนเนี่ยคือแบบโอ้โหสตรอเบอรี่สุดๆนะครับแบบหวานฉ่ำเลยนะครับนะกับข้อด้านล่างก็คือแบบว่า มันก็ดูมีพิรุธแหละแต่มันก็ดูจริงใจกว่าไหมครับนะโอ้ยกูละเหนื่อยใจนะครับนะอ่ะงั้นเอาข้อด้านล่างด้วยกันนะครับนะมันดูเป็นธรรมชาติสุดไหมนะครับนะ ขอโทษที
Don't even know where to start, really.
คือไม่มี
That makes two of us, T-Class.
พูดไม่ได้
But I'm waiting for Bone here,
โอเค เอาเป็นว่า
and I can wait a long time.
คุณเป็น D class นะตัวของผมเองก็คงให้ตาม
I'm
request ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีเหตุผลมากพอเอาเป็นว่า
sorry. Can't really talk about
นะเอาเป็นว่าทุกอย่างอยู่ตามโปรโตคอล นั่นแหละครับคุณ
But what I don't office has anything to do with that?
คงไม่ได้อยากจะทำอะไรแปลกๆหรืออยากจะเข้าไป
it. You're gonna...
Yeah.
ฉันดูงี่เง่ามากเลยใช่ ไหม
We're 10 feet of steel away from Keter.
เฮ้ย เห็นไหมเนี่ยนี่ SCP Keter เลยนะ
I'm pretty sure I can handle it.
คุณคิดว่าผมไม่รู้เหรอว่าคุณคิดจะทำอะไร
The bathtub.
เอา เป็นว่าคุณไม่ต้องกังวลเรื่องของ
Peter has some sort of fixation with me and my life.
ฉันหรอกนะ แค่ให้ฉันได้เข้าไปโอเค
He should have some...
ก็ได้อ่ะเดี๋ยวช่วย
I'll bite.
ให้ก็ได้แล้
There's also...
Listening.
วก็มีเรื่อง อื่นอยู่ด้วยอ่ะว่ามา
It's not just the amnestics that have been wearing me out lately.
สิ คือสิ่งที่ฉันน่ะต้องการให้โอเปอเรเตอร์ไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะ
I keep having these flashbacks.
เพื่อที่จะได้แบบว่า
Flashbacks.
Of what?
อะไร นะ
I'm not sure.
ไม่มั่นใจเหมือนกัน
But
แ ต่ฉันรู้สึกว่า
I think it's that house I keep testing.
ตั้งแต่ฉันเข้าไปในบ้าน SCP หลังนั้นน่ะ
Only
ฉันรู้สึกว่าฉัน เจอกับเด็กผู้หญิงบางคนน่ะ
it's different somehow.
และที่ สำคัญเลยอ่ะ
Like it's from some time long ago.
มันทำให้ฉัน รู้สึกว่า ฉันอยากได้คำตอบบางอย่างจากเรื่องนี้
I can't explain it,
อะนะ
but I know house over and over with the same outcome.
การทดสอบบ้านหลังนั้น เป็นจำนวนหลาย ๆครั้งเนี่ย หลาย ๆ ครั้งมันส่งผลทำให้ฉันเนี่ย
There's a reason why they only want me on the job.
เริ่มเกิดการแบบว่าตั้งคำถามว่าทำไมเขาต้อง
There has to be.
ให้เป็น ฉันด้วยทำไมเป็น
Well, just tell me one more thing.
D-Class คนอื่นไม่ได้ ให้ฉันทำการทดลองตั้ง
What do you hope to find up there?
170 กว่าครั้งอ่ะ โอเค แล้วเธอน่ะ ต้องการอะไรจากในออฟฟิศอีกไหมมีจริง ๆ แล้วผมเริ่มคิดมาสักพักหนึ่งว่าตัวละครแอนนี่เนี่ยดูท่าทางจะเป็นที่รักเกินไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนเข้าไปในบ้าน episode แรก SCP ในบ้านหลังนั้นบอกว่าเธอไม่ควรมานี่นี่ เธอควรจะออกไปเหมือนกับว่า SCP ตัวนี้ก็รู้จักนางเอกนะครับนะ กับ 1974 นี่ก็ชัดเจนนะครับ คือรู้จักพ่อยันด้วยซ้ำนะครับนะเบาะแสที่ 3 เลยก็คือตัวฟลามิงโก้เมื่อกี้แหละครับนะ ซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเราแตะแล้วมันน่าจะเกิดอะไรขึ้นแน่ๆนะครับ แต่กลับแตะแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ หรือผมคิดมากไป ส่วนอีกเรื่องที่ 4 ก็นี่แหละ ทั้งจอห์นกับเจ้าหน้าที่ห้องอาวุธเรนะครับ ดูท่าทางจะเอ็นดูเราแปลกๆนะครับนะ เอาเป็นว่าฉันมีเรื่องที่อยากจะรู้เกี่ยวกับพ่อของฉันข้อบนนะครับกับ ฉันอยากจะได้คำตอบว่าบ้านหลังนั้นน่ะทำไมฉันถึงมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ตัวของฉันเองเนี่ยก็คงมีเหตุผลส่วนตัวของฉันเองแหละนะ เอาข้อบนละกันนะครับนะ
Oh, shit.
โอ้ย เวนเอ้ย
All right.
โอเค
I'm in.
อ่ะงั้นกู เอาด้วย
What do you need from me?
Your level 5 clearance.
ขอการ์ดเลเวล 5ขอการ์ดเลเวล5เหรอ
I need to go and wake some.
มึงขอเค้กยังง่ายกว่านะครับ นะ
Are you fucking insane?
Cake is life
How convenient you forget to mention the meanest SCP in the building being part of this operation.
How ผมจะ ทำยังไงล่ะครับนะระบบรักษาความปลอดภัยมันแน่นหนาขนาดนี้แล้ว คุณมาขออะไรเกินตัว
We need to trigger a Code Crimson lockdown in order for the coordinator to leave his office.
ไปไหม เอานะฉันอะ คิดว่ามันอยู่คงอยู่ในออฟฟิศนั่นแหละถึงแม้จะมีโปรโตคอลล็อกดาวน์อยู่
You know the protocol,
แต่คงจะ
and I don't know of any other lockdown-inducing material lying around.
หาข้ออ้างได้หรือเปล่าล่ะว่า
Do you?
โอ้
Fuck it.
ก็ได้
Let's give it to him. I'll unlock the door.
อ่ะ งั้นผมจะช่วยคุณเปิดประตูให้
Now might be a good time to wrap up that will and testament,
แต่ หลังจากนี้น่ะผม ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะถ้ามันล้มเหลว
if you haven't already.
Deal.
อะนะ ขอบคุณนะจอห์น
Don't thank me till we're in the clear.
โอเคอย่างน้อยก็ โอเคครับสุดท้ายก็คือจอห์นมีการ์ดเลเวล5อยู่แล้วในตัวนะครับเพียงแต่ว่าก็คืออ่ะให้บายพาสก็ได้นะครับเพราะว่ามีเหตุผลใช่ไหมอ่ะแล้วผมก็ใช้ SCP 634 กับมันนะครับนะออกมาเดี๋ยวนี้แอนนี่ What happened เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง อะไร รายงานสถานการณ์ด่วน อะไรนะ ไม่ นี่พวกมันทำบ้าอะไรกัน ท่านโอเปอเรเตอร์ครับ เราต้องพาคุณออกไปเดี๋ยวนี้นะครับนะ ไม่ได้ ไม่ได้ ในตอนเนี้ยการทดลองของฉันจะไม่เสร็จเลย การทดลองของฉันจะไม่เสร็จเลย